นะฮะนี่ก็คือกรณีของแป้งนาโนดซึ่งก็ช่วงหลังนี้ก็ ใช่ไหมครับว่าถูกส่งไปเขาเรียกขังเดี่ยว
คือภาคประชาชนทั่วไปก็จะเรียกว่าการขังเดี่ยวแต่ในการปฏิบัติของงานราชทัณฑ์หรือของเรือนจำเองเราแบ่งเป็นสองส่วนถ้าบอกว่าขังเดี่ยวเป็นเป็นลงการลงโทษนักโทษการขังเดี่ยวนั้นจะงดการติดต่อกับคนทุกประเภท งดเลยครับโทษขังเดี่ยว
ห้องขังเดี่ยวเนี่ยไซส์มันขนาดไหน
ห้องขังเดี่ยวมาตรฐานที่ใช้ในการลงโทษกว้าง หนึ่งจุดแปด ยาวประมาณ สองจุดห้า ส่วนท้ายจะเป็น ส้วม
อืมโอเคจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพนี่คือประมาณสองเมตรคูณสองเมตรเอ่อเชิญอาจารย์ท่านนี้เลยนะฮะ
ได้ครับ
เพื่อมาดู floor plan นะครับว่าสองเมตรคูณสองเมตรนี่มันคือขนาดไหนนี่ครับเชิญครับเชิญครับอาจารย์ครับแป้งนาโนดถูก ขังอยู่ในห้องแยกขัง ไซส์ขนาดนี้ถูกต้องไหมครับ
ครับประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้คือกว้างคูณยาวก็คือสองเมตร
ครับ ครับ
นะครับ ความยาวก็สองเมตรมันก็เลยเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ตรงนี้เป็นส้วมนั่งยอง
ใช่ครับ
นะครับเป็นส้วมนั่งยองแบบนี้นะฮะก็คือเมื่อต้องใช้ส้วม อันนี้เป็นซิงค์ล้างล้างหน้า
ครับ
อ่างล้างหน้าว่ากันนะฮะ แล้วในนั้นไม่ได้มีที่นอนใช่ไหมฮะ
ไม่มีที่นอนนะเป็นผ้าห่มสามผืนครับ
เป็น ผ้าห่มสามผืนอ่าตามที่เราเคยได้ยินมานะฮะผ้าห่มสามผืนคือผืนหนึ่งคือ
ครับ ปูที่นอนครับ
ปูที่นอนเนี่ยฮะผืนนี้ครับ อ่าอีกผืนหนึ่ง
เป็นหมอนครับ
เป็นคือม้วน
พับเป็นหมอน
ม้วนเป็นหมอนนะครับนี่ครับนะแล้วอีกผืนหนึ่ง
ครับ ไว้ห่มครับ
ไว้ห่ม นี่คือห้องแค่นี้ด้านนี้
ครับ
เป็นทึบป่ะฮะ
ทึบครับ
ทึบทึบกี่ด้านครับ
มีมีช่องระบายอากาศด้านบนนะเป็นเป็นซี่ซี่เป็นลูกกรง
อ่า
ส่วนด้านหน้าก็เปิดนะ
เป็นลูกกรง
เป็นลูกกรงทั้งหมดนะ
เป็นลูกกรงแล้วมีช่องระบายอากาศข้างบนสูงขึ้นไปกี่เมตรฮะ
ไม่มีแล้วครับ
เอาไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วครับ
เป็นทึบสามด้านเลย
ครับทึบสามด้านด้านด้านนี้มีด้านหลังนิดนึงให้อากาศถ่ายเทได้
อ่าให้เกียรติให้มีช่องระบายอากาศนิดหน่อย
แต่ด้านหน้าโล่งทั้งหมดอ่ะ
นะด้านหน้าเป็นลูกกรงหมดเลยอ่าฮะเพราะฉะนั้นนี่คือที่นอนแล้วก็อยู่ในนี้ฮะยี่สิบสี่ชั่วโมงอย่างที่อาจารย์บอกว่า
ใช่ครับเป็นลูกกรงทั้งหมดอ่ะ ครับ
อ่าสิบห้าวันไม่เกิน
อันนั้นเป็นการขังเดี่ยวครับแต่แยกขังเนี่ยไม่มีกำหนดเวลาครับ
อ่าเป็น อ๋อแยกครั้งไม่มีกำหนด
ขึ้นกับพฤติกรรมครับ
นะฮะ เพราะฉะนั้นแป้งนาโนดก็จะนอนอยู่ในนี้ในสถานที่แบบนี้นะฮะ
ครับ
ด้วยเนื้อที่เท่านี้นะครับเพื่อเปรียบเทียบให้ท่านได้เห็นนะครับเอ่อผมสูงเมตรเจ็ดสี่ ถ้านอนไปปั๊บ ก็เกือบจะเต็มห้องนะฮะ แค่นี้นะครับพลิกไปพลิกมาพอลุกขึ้นมาปั๊บนี่ก็จนจนส้วมแล้วฮะ
ครับ
นะออกทางนี้อาจจะมีลูกกรง ไว้ ระบายอากาศคุยกับ
ครับ
ผู้คุมได้บ้างหรือเปล่า
ผู้คุมก็คงไม่ได้คุยครับมาถึงผู้คุมก็สั่ง อย่างเดียวครับ
สั่งอย่างเดียว
สั่งให้ทำอะไรเท่านั้นเองครับเพราะโอกาสพูดคุยปกติเนี่ยยากอยู่แล้วผู้คุมก็ไม่อยากมาคุยด้วยอยู่แล้ว
ทำโน่นทำนี่ อืม
เพราะการมาคุยเนี่ยถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ก็อาจจะบอกว่าผู้คุมเป็นคนส่งข่าว
โอ้ย
มันก็จะย้อนกลับมาเข้าตัวผู้คุมอีกทีนึง
เพราะฉะนั้นการถูกแยกขังแบบนี้ความทุกข์ของผู้ที่ถูกทำโทษแบบนี้แม้ว่าจะมีเนื้อที่สองเมตรคูณสองเมตรแต่ก็คือความสิ้นอิสรภาพแล้วก็ไม่เจอโลกภายนอกอะไรใดๆเลย
สิ้นตั้งแต่เข้ามาในเรือนจำแล้วครับ
อ่าสิ้นสิ้นแล้วก็ตรงนั้นแต่อันนี้เหมือนว่าสิ้นมากขึ้น
โดนจำกัดการเคลื่อนไหวจำกัดการติดต่อ
ถูก และเนื้อที่
ใช่ป้องไม่ให้ไม่สามารถไปติดต่อนักโทษคนอื่นไม่สามารถไปติดต่อเจ้าที่คนอื่นได้
เพราะฉะนั้นการอยู่สองเมตรกับคูณสองเมตรแบบนี้กับการนอนรวมกันนั่นนอนรวมกันดีดีกว่าเลยฮะ
การนอนรวมกันสังคมไทยดีครับจะได้มีโอกาสได้พูดคุยได้ผ่อนคลายความเครียดอยู่คนเดียวก็จะเครียด
โอเค นี่คือลักษณะของพื้นที่ที่เราให้ท่านได้เห็นนะครับว่ามันเป็นอยู่เท่านี้เองแล้วก็สองเมตรก็คือเมื่อเปรียบเทียบกับตัวมนุษย์ก็ก็คือเหมือนกับอยู่ในกล่องนั่นแหละ
ครับ
ก็ก็ค่อนข้างที่ค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ